กราฟิกภายในเกมนะครับ อย่างการพูดคุยเกี่ยวกับภายในเกมของตัวเกมถือว่าทำกราฟิกออกมาได้สวยนะ นี่นะครับ การแข่งขันแบบ 3D นะครับ สุยฮาร่าครับ มาตาเบเก็บได้ หลบมาหนึ่งหลบมาสองยิง เรียบร้อยครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับเลียววาตานาเบะครับ ยิงประตูให้กับจูบิโลอิวาตาครับ ขึ้นนำซัปโปโรไปแล้วครับเจ้าบ้าน วาตานาเบะถึงแมสซี่ครับ แมสซี่โลกหลบ จังหวะนี้แมสซี่หลบ อ้าว ได้จุดโทษครับจังหวะนี้ โอ้โห ลีอิซูมิครับ ไปทำฟาวล์แมสซี่ครับ ดูครับจังหวะหลบมาหนึ่งหลบมาสองนี่โอ้โหกระแทกเต็มๆครับลอยครับจังหวะนี้แมสซี่ครับสังหารจุดโทษเองครับ เข้าหรือเปล่ายิง โอ้โหโดนปัดออกมาได้ครับแมสซี่ เหลือเชื่อครับ โอ้ยิงเบาไปหน่อยครับแมสซี่
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ และคลิปใหม่ๆนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง CKJ Channel เหมือนเดิมครับทาง YouTube นะครับ ก็อย่างที่เห็นคลิปในขณะนี้นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวรวมถึงแสดงความคืบหน้าของเกม SEGA Football Club Champion นะครับ ซึ่งจริงๆเกมนี้ผมเคยทำรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะผมจะขึ้นภาพให้ดูนะว่า ตอนนั้นเป็นตัวที่เขาเอามาทดสอบนะครับ ก็คือจะเป็นเกมแนวผู้จัดการทีม Manager นะครับ สามารถเล่นแบบโหมดกุนซือได้ แล้วก็เล่นแบบออนไลน์ PVP แข่งขันกับเพื่อนได้นะครับ และเหมือนเดิมนะฮะก่อนเราชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่อง CKJ Channel นะครับ โอเค ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ อันนี้จะเป็นเกมที่ออกแนวเป็นแบบว่าวางแผนกุนซือคล้ายๆกับ Soccer Manager ที่ผมทำรวมถึงก็จะคล้ายๆกับทางด้าน Football Manager Mobile นะครับ 2016 แต่อันนี้เป็นค่ายของ Sega นะก็คือจะมีระบบที่แบบโหมดกุนซือด้วยนะครับ แล้วก็โหมดแบบ Dream Team ก็คือสร้างทีมขึ้นมาเองแล้วก็เลือกผู้เล่นแบบว่าออนไลน์แข่งขันกับเพื่อนๆทางออนไลน์เนาะ ก็ที่มาแจ้งให้ทราบเพราะว่าตอนนี้เกมมันมีความอัปเดตคืบหน้านะครับมาลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้ว แล้วก็คาดการณ์ว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดวันที่เท่าไหร่ก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ทราบแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรูปภายในเกมมันก่อนแล้วกันนะครับ เป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมเอามาจาก Play Store ในมือถือโทรศัพท์ Android นะครับ ก็คือใครที่สนใจเกมนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้แล้วนะครับ นี่นะผมลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ จริงๆ ถ้าใครก่อนอันนี้ถ้าเกิดไม่เคยทดสอบการเล่นอ่ะมันจะไม่มีอีเมลส่งมาให้นะครับ แต่อันนี้คือผมเคยทำการส่งอีเมลไปสมัคร แล้วเคยเล่นทดสอบตัว beta มาแล้วก็จะมีอีเมลให้เวลาเขาเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะมีแจ้งให้ทราบแต่นี้ถ้าใครไม่ลงทะเบียนก็สามารถ search ลอง search ชื่อเกมไปก่อนนะว่าเกม SEGA Football Club เดี๋ยวพิมพ์คำว่า sega เลยก็ได้มันจะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ลงทะเบียน แล้วยังไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยอาจจะต้องรอไปก่อน แต่ถ้าเกิดผมว่ามันน่าจะลงทะเบียนได้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะคนที่เคยทดสอบ beta หรือว่าคนที่ไม่เคยลงทะเบียนล่วงหน้าก็คือพิมพ์ชื่อเกมเข้าไปนะครับ sega แล้วก็หาข้อมูล เกมนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วกดลงทะเบียนล่วงหน้าไปได้เลยครับ ลองดูก่อนนะถ้าเจอนะครับ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้มันใช้สเปคสูงนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยว่าสเปคเท่าไหร่ที่รองรับกับมือถือนะ เพราะว่ามันเปิดทั้ง PlayStation นะครับ iOS Huawei ก็เปิด Android ก็เปิดนะครับ คือ PC ก็เล่นได้นะครับ สเปคน่าสูงพอสมควรครับ อันนี้คือ รูปภาพภายในเกมนะครับ นี่นะฮะ หลักๆก็คือเกมนี้สปอนเซอร์หลักๆที่เขาจะได้นะทีมเดียวที่เป็นลิขสิทธิ์ในหมวดกุนซือก็จะเป็นทางด้านพรีเมียร์ลีกของทางด้านแมนซิตี้ทีมเดียวนะ ถ้าเป็นลีกอื่นก็จะเป็นพวก J League K League นะครับ จะได้ลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลย ก็จะมีทั้ง J1 J2 J3 K League K1 K2 นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคือรูปของนักเตะนะครับ อันนี้คือรูปภาพจากใน Play Store ของมือถือนะครับ จริงๆเขามีทางด้านเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ช่องเขาด้วยนะครับผมพาไปดูอีกทีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวบอกว่าการ up level นะครับ สนามฝึกซ้อม หรือว่ากราฟิกต่างๆ ภายในเกม หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ อันนี้เขายกตัวอย่างเป็นแมนเชสเตอร์ของอังกฤษนะครับสำนักงานใหญ่ สนามนานาชาติอังกฤษนะครับ ก็สิ่งปลูกสร้างนะครับ จะมีพวกเลเวลบอกของพวกเราเนาะ น่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างเกี่ยวกับการซ้อมเลเวลที่เท่าไหร่ สนาม stadium training เยาวชนอะไรพวกนี้นะครับ ผู้สนับสนุนมีเท่าไหร่เงินทุน แล้วก็ค่าตอบแทนรายปีมีเท่าไหร่นะครับอันนี้คือภาพเบื้องต้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นภาพที่เกี่ยวกับงานแถลงข่าว อันนี้น่าจะเป็นโหมดกุนซือเนาะที่ผมเคยเล่นมาก็จะเป็นเกี่ยวกับงานแถลงข่าวเกี่ยวกับว่าสัมภาษณ์ก่อนแข่งหรือว่ามีผลอะไรบ้างรวมถึงอาจจะเป็นโหมดที่เป็นแบบ PVP สู้กันด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยแต่เขาก็บอกว่าตอนนี้ผมดีใจมากครับที่ได้อยู่ที่นี่ จึงอยากอุทิศให้กับ SCFFCF และสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ไปด้วยกัน อันนี้จะเป็นสโมสรที่การสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่านะเพราะว่าสโมสรนี้ผมไม่คุ้นนะครับ แล้วก็มีให้เลือกตอบก็ได้ หรือจะปิด auto หรือจะ skip ไปเลยก็ได้นะครับ งานแถลงข่าวของสโมสรเนาะซึ่งเกมนี้ข้อดีของเขาหลักๆที่ผมเห็นเลยก็จะเป็นแอนิเมชัน 3D นะครับ ทั้งการแข่งขัน รวมถึง action ต่างๆ ที่เราเลือกเป็นการเล่นโหมดกุนซือเนาะมีการคุยนักเตะเจรจาผ่านเอเย่นต์โหมดกุนซือคุยกับผู้บริหารอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าภายในเกมนะครับ ที่ผมเคยทำไปแล้วในคลิป ก็เดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ว่าใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ก็หน้านี้จะเป็นหน้าที่ผมเคยเล่นจะเป็นหน้าเกี่ยวกับการฝึกซ้อมนะครับว่าเลเวลเท่าไหร่เราต้องการซ้อมอะไรบ้าง อันไหนซ้อมแล้วได้ผลกับทีมมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแผนผังผู้เล่น ซึ่งจากรายชื่อที่ผมเห็นเนี่ย มันจะเป็น สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่ว่าชื่อ SCFFCF เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นทีมที่เขาสมมติขึ้นมาให้ดูภายในเกมนะว่าถ้าเกิดเรา ซื้อตัวนักเตะมาแผนผังจะเป็นยังไง แล้วก็เส้นตรงนี้น่าจะหมายถึงเส้นความสัมพันธ์ภายในทีม หรือว่าการเล่นแผนนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ การแข่งขันนะครับ 3D ผมว่าเกมเนี้ยจุดเด่นๆ แล้วอย่างที่ผมบอกคือมันจะเป็นภาพแข่งขัน 3D แบบว่าที่มันคมชัดมากๆเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าเกมเนี้ย มันจะสเปคสูง เพราะฉะนั้นโทรศัพท์ที่เล่นเนี่ยมันก็ต้องสูงไปด้วยนะ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยในเกมมันสามารถปรับกราฟิกต่ำปานกลางแล้วก็สูงได้สูงนี่คือจะเป็นเหมือนในภาพนี้เดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ ก็คือภาพมันคมชัด เหมือนเราเล่นเกม คุมการแข่งขันโดยใช้จอยพวก PES หรือ FIFA อะไรครับแต่ว่าจะเป็นแบบโหมดกุนซือเนาะสามารถปรับแท็กติกระหว่างแข่งได้นะว่าจะเป็น normal attack หรือว่า defense ปรับมุมมองของภาพได้นะครับ play ได้แล้วก็เลือกว่าจะเล่นแผนแบบไหนตั้งรับสวนกลับหรือว่าบุกทั้งหมดหรือว่าไปตัดแผนการเล่นได้นะครับ นี่ก็คือ กราฟิกภาพนิ่งนะครับ การชูถ้วยรับแชมป์นะครับ ของทีมที่เราเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจุดต่อไปผมจะพาไปดูคลิป ตัวอย่างของเกม SEGA Football Club Champions นะครับ เนี่ยภาพมันจะลื่นไหลประมาณแบบนี้เลยนะครับเวลาแข่งขันนะครับ อันนี้ดูผ่าน YouTube ก็ได้นะครับ จริงๆ YouTube ของเขาก็มีนะ กราฟิกภายในเกมนะครับ เนี่ยการพูดคุยเกี่ยวกับภายในเกมของตัวเกมถือว่าทำกราฟิกออกมาได้สวยนะ นี่นะครับ การแข่งขันแบบ 3D นะครับ ส่วนจุดอื่นๆภายในเกมนะครับ เขาก็จะบอก ความเป็นมาของตัวเกมนะ ประเภทข้อมูลความปลอดภัยต่างๆนะครับ อันนี้นะครับเบื้องต้นเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าโทรศัพท์ที่รองรับ เล่นขั้นต่ำประมาณไหนนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นหน้า การเปิดลงทะเบียนนะครับ เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าผ่าน store แล้วนะครับ อันนี้ผมอินอีเมลที่ผมเคยสมัครการเล่นล่วงหน้าเขาก็มีข้อความอะไรมาก็จะส่งมาหาผมนะครับ นี่นะฮะ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการเขาก็มีนะครับ แล้วก็เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าผ่าน store แล้วตั้งแต่ 27 พฤศจิกายนนะครับกำลังเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าบนแพลตฟอร์มต่างๆครับ Apple Store Google Play นะครับ Huawei App Gallery นะครับ เรายังให้ท่านลงทะเบียนในรายการที่ต้องการบนแพลตฟอร์มดังต่อไปนี้ครับ PlayStation นะอย่างผมบอกครับ Steam ก็ PC นะฮะ ขอเชิญลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ก็รับไอเทมล่วงหน้าแล้วประมาณนี้นะครับ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็หลักๆก็จะเป็น Football Manager และข้อมูลจากเฟียโปรนะครับมาใช้สามารถแข่งขันในลีกต่างๆได้ เช่น J League และ K League นะครับ คือ 2 ลีกเนี่ยหลักๆ น่าจะเป็นลิขสิทธิ์ถูกต้องทั้งหมดนะครับ ทั้งชื่อนักเตะโลโก้สโมสร ชื่อสโมสรนะครับ เล่นได้ฟรี พร้อมรองรับฟีเจอร์เล่นข้ามแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นมือถือ PC คอนโซล ก็สามารถสนุกด้วยกันทั่วโลกนะครับ โหมดหลักๆนะครับสัมผัสอยู่ 2 โหมดก็คือโหมด แรกครับโหมดกุนซือสวมบทบาทเป็นเจ้าของสโมสรนะครับและตัดสินใจด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงอนาคตทาบทามดาวรุ่งมีแววในอนาคต แล้วปลุกปั้นให้กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตนะครับหรืออีกโหมดหนึ่งที่เขาแจ้งมาก็คือจะเป็นโหมด Dream Team สร้าง Dream Team ของคุณโดยมีนักเตะซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกเป็นหัวใจของกลยุทธ์นะครับแข่งกับผู้เล่นในโหมด PVP แล้วมุ่งสู่การเป็นกุนซือระดับโลกนะครับนี่นะฮะ นี่คอมของเกมเขานะครับ จริงๆเขาก็บอกว่าตัวเกมเนี่ยจะน่าจะมีให้เปิดเล่นให้เล่นฟรีนะครับ แต่ว่า แพลตฟอร์มที่ให้บริการอาจจะแตกต่างกันออกไปตามภูมิภาครวมถึงวันที่เผยแพร่เนี่ย เขาบอกว่าวันที่เผยแพร่หรือว่าให้โหลดเนี่ยจริงๆนะก็น่าจะเป็นวันที่ 22 มกราคมปีหน้า 2026 นะครับ แต่นี่คืออย่างที่บอกไปแพลตฟอร์ม และการให้บริการแตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่และภูมิภาคครับ ซึ่ง โซนนี้อาจจะเปิดให้เล่นก่อน โซนนี้อาจจะเปิดให้เล่นที่หลังก็คอยติดตามกันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เกี่ยวกับสเปคของมันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็กดเข้ามาที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเขานะครับ กดเข้ามาเสร็จ นี่คือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเขานะครับ เนี่ยทั้ง Play Store Apple Store Google Play Steam นะครับรวมถึงแอปต่างๆของหัวเว่ยด้วยนะครับ นี่นะฮะ ลิขสิทธิ์ต่างๆ ก็ สโมสร 60 สโมสร และนักเตะที่มีอยู่จริงกว่า 1,500 คนจากเมจิยาสุดะเจลีกนะครับ ตั้งแต่ J1 J3 เลยในประเทศญี่ปุ่นนะครับ และยังทำ สัญญาลีกระดับโลกอย่างเฟียโปนะครับเคลีกและอีกมากมาย มีนักเตะที่มีอยู่จริงกว่า 5,000 คนปรากฏตัวภายในเกมครับ อีกทั้งยังได้รับลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟุตบอลคลับด้วยนะครับ หลักๆก็จะเป็นบอลเอเชียนะผมว่าน่าจะสนุกนะครับ นี่นะ ขอความร่วมมือลบแอปเวอร์ชันทดสอบโค้ด beta นี่ผมลบไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็จะเป็น นักเตะที่เป็นซูเปอร์สตาร์ภายในเกมของเขาหรือเป็นทางด้าน brand ambassador ได้เป็นคิสเกะฮอนดะนะครับ นี่นะ
懐かしいな。摂津 FC 行ってきたんですね。やっぱり日々挑戦した場所、もう本当の意味でのスタート地点。挑戦をやめるイコールホンダ終わる。
新しいサカツクは5000人を超える実在の選手からスカウト。世界中にクラブを設立でき、ドリームチームでオンライン対戦も。今こそ新たな原点へ。
作っていいんですか、伝説。
サカツク2026。
ก็หลักๆที่เห็นก็ถ้าใครชอบบอลเอเชียแหละ ก็น่าจะสนุกกับเกมนี้หลักๆเขาดูแล้วจะเป็นเอเชียเป็นหลักเลยนะครับทั้งโดยเฉพาะทางด้าน J League นะครับน่าจะสมบูรณ์แบบที่สุดเลยเกมนี้นะ แล้วก็จะเป็นภาพนิ่งเกี่ยวกับภายในเกมนะครับการซ้อมการแข่งขันนะครับ2โหมดที่ผมบอกไปเนาะ โหมดกุนซือนะครับแล้วก็โหมด PVP หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่สเปคที่รองรับนะครับถ้า PC นี่ก็สเปคตามนี้เลยนะ ที่ต้องการก็คือ Intel Core i3 นะครับสเปคที่แนะนำคือ Intel Core i5 ถือว่าสูงนะ ใช้แรมถึง16เลยนะครับ สูงสุดนะสเปคที่แนะนำต่ำสุดก็8กิกนะครับ กราฟิกก็ NVIDIA GeForce นะครับ GTX 750 หรือสูงสุดก็จะเป็น GTX 1070 นะครับ ถ้าเป็นของฝั่งสมาร์ทโฟนนะ iOS นะครับก็ iOS 17 ขึ้นไปนะครับหรือว่า รุ่นที่รองรับคือ iPhone 12 นะครับพื้นที่จัดเก็บที่ต้องการภายในเครื่องก็คือ4กิกนะครับมาที่ Android ครับ Android นะครับอยู่ที่ 11 ขึ้นไป CPU ที่รองรับนะครับ Snapdragon 855 นะครับแล้วก็พวก Google Exynos 2001 เป็นต้นไปนะครับแรมที่ต้องการเล่นนะครับกับ Android ก็คือ 8 ขึ้นไปพื้นที่จัดเก็บเท่ากับทางด้าน iOS นะครับ4กิก ก็จะเห็นได้ว่าทางด้านใครที่จะเล่นเกมนี้ในมือถือนะครับสเปคนี่สำคัญมากๆนะครับของผมนี่ น่าจะเป็น Snapdragon 8S หรือเปล่านะของผมจะเป็นรุ่นอะไรนะ จำไม่ได้แล้วซื้อโทรศัพท์มา iQOO iQOO สักอย่างเนี่ยผมขึ้นให้เดี๋ยวแล้วกันว่าสเปคเท่าไหร่แต่ว่าที่ผมเคยเล่นกับโทรศัพท์ผมเนี่ยผม Snapdragon ก็จริงแต่ว่าจะเป็น Snap รุ่นเริ่มต้นนะไม่ถึงขั้น 855สักอย่างแต่มันก็พอเล่นได้แต่ว่าถ้าเกิดปรับกราฟิกสูงสุดอะอย่างในคลิปที่ผมทำไปล่าสุดมันจะมีการเล่นแล้วก็มีกระตุกนิดนึงนะฮะแต่ว่า ต้องดูว่าตอนที่เขาเปิดตัวเขาอาจจะมีการปรับกราฟิกปรับความนิ่งของเกมอาจจะทำให้มันเล่น smooth มากขึ้นกว่านี้นะครับอ่ะนี่แจ้งให้ทราบเนาะ ต่อไปผมก็จะพาไปดูในจุดที่เป็น Facebook ของเขาก็มีนะครับติดตามข่าวสารได้เหมือนกันนะครับ ก็อีกจุดหนึ่งนะครับในการติดตามข่าวสารของเกม SEGA Football Club Champion นะครับก็จะเป็นทางด้าน Facebook เขาพิมพ์คำว่า SEGA Football Club Champion มันก็จะขึ้นให้เลยนะครับ นี่นะฮะ ต่างๆนะครับ
Ready to test your skills? SEGA Football Club Champions 2026 Pre-registration now open. Long-awaited sequel for a
ก็ใครสนใจก็สามารถมาลองดูข่าวสารของเกมนี้ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปจุดเด่นของเกมนี้คือกราฟิกของเขานะครับที่สมบูรณ์แบบเกมหนึ่งเลยนะครับสำหรับการเล่นเกมโหมดกุนซือหรือว่าการแข่งขันนะครับ และนี่คือข่าวสารภายในเกมนะครับสำหรับเกม SEGA Football Club Champion ใครที่สนใจนะครับ อยากรู้ว่าเกมนี้ตอนที่ทดสอบ beta เป็นยังไงสามารถไปดูคลิปที่ช่องผมได้นะครับผมพาไปดูนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเกมกับ SEGA Football Club Champion นะครับให้มาที่ช่องของผมนะครับ CKJ Channel นะครับหลังจากนั้นเลื่อนมาที่ Playlist นะครับ พี่เลื่อนมา playlist เสร็จแล้วก็ไปหาคำว่านี่ครับ SEGA Football Club Champion นะครับ กดเข้าไป อันนี้จะเป็นช่วงที่เขาเปิดตัวมาใหม่ๆนะครับ แล้วผมก็ได้ลองเล่นลองอะไรดูใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูภายในเกมได้นะครับ ว่ากราฟิกของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นักเตะเสื้อจริงหมดนะครับ ชื่อนักเตะจริงนะครับ นี่เตะข้ามคานนะครับ ส่วน3ขีดตรงนี้จะหมายถึงการปรับเมนูตัวเลือกของสุริฮาร่าครับ มาตาเบเก็บได้ลบมา1ลบมา2ยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห จังหวะนี้ครับเลียววาตานาเบะครับ ยิงประตูให้กับจูบิโลอิวาตาครับ ขึ้นนำซัปโปโรไปแล้วครับเจ้าบ้าน นี่ครับ นี่ปรับกราฟิกต่ำนะถือว่าโอเคจังหวะล็อกหลบครับนี่ยิงด้วยขวาก็เสียบใต้คานมาเลย นี่มุมที่1ครับ มุมที่2ครับไฮไลท์ดูครับ โอ้โห เสียบมุมเลยครับจังหวะนี้ อันนี้คือภาพ จะมีไฮไลท์ทั้งหมด3มุมนะ 3-4 มุมนะครับ หลังประตูข้างประตูอะไรประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนตัวออกไปแล้ววาตานาเบะถึงแมสซี่ครับ แมสซี่ล็อกหลบ จังหวะนี้แมสซี่หลบ อ้าว ได้จุดโทษครับจังหวะนี้ โอ้โหลีอิซูมิครับ ไปทำฟาวล์แมสซี่ครับ ดูเขาจังหวะหลบมา1หลบมา2นี่โอ้โหกระแทกเต็มๆครับลอยครับจังหวะนี้แมสซี่ครับสังหารจุดโทษเองครับ เข้าหรือเปล่ายิง โอ้โหโดนปัดออกมาได้ครับแมสซี่ เหลือเชื่อครับ โอ้ยิงเบาไปหน่อยครับแมสซี่